ครับเดี๋ยวลองมาดูแอ่งน้ำน้อยๆตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นหมายที่ทุกคนมองข้ามนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันมีปลา แอ่งน้ำน้อยๆมีบัวหน่อยๆนะครับ หลายคน ไม่ค่อยตีกัน เดี๋ยวนี้ผมจะใช้ กบยางแก้คันจิ๋วนะครับ ของเด็กตกปลา นะครับ ลองตีดูนะครับผม รับชมกันเลยครับ โดนแล้วครับเป็นไงผมบอกแล้วว่ามีตัว โดนแล้วครับ กบยางแก้คันจิ๋วรุ่นเด็กตกปลา มีไซส์ด้วยครับตัวนี้ นี่ครับ กัดกบยางแก้คันจิ๋วครับโอเคครับ